ไหวกันหรือเปล่าเนี่ย
ก็จริงอยู่ที่รู้สึกหนาวอยู่นิดหน่อยนะครับ
แต่ว่าพวกเราไม่เป็นไรหรอกยูจิดูหนาวมาก
ไม่มีเวทที่พอจะช่วยให้อุ่นบ้างได้เลยหรือไงนะ เวทมนต์กรอบเสริมอุ่น
โอ้ ดูท่าทางอุ่นนะขอรับ
ดีละถ้าแบบนี้ก็น่าจะเคลื่อนไหวได้ตามปกติแล้วล่ะริคาโดเวทมนต์เนี่ยสะดวกดีจังเลยนะ
โอ้ไม่คิดว่าจะมี Tamer มาอากาศหนาวแบบนี้ยังใส่เสื้อบางๆอีกนะเนี่ย
เมืองนี้น่ะมันเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ
อืม เมื่อประมาณสิบวันก่อนอยู่ดีๆก็หนาวขึ้นมาน่ะหลายวันมานี้ก็มีคนตายเพิ่มขึ้นด้วย
จะว่าไปแล้วมาทำอะไรที่ริคาโดเหรอ
พอดีได้ยินมาว่าที่นี่อาหารอร่อยนะ เกิดใหม่ในต่างโลกเป็นปราชญ์แกร่งสุดโดยไม่รู้ตัว
まあいいかって受け流して後の人生は変化しなくてもういいかは常習の手で僕の能力は未だ咲かない。勝とうともせず負けることも厭わないなら無機質な心情はなぜ時を打つ。僕ら誰もが秘めたる力を持ったモンスターだとして目覚めさせることなく生きてくんだ。押し込んで蓋しても自然な心じゃない。それでも顔色一つ変えずに生きるモンスター。誰もが無自覚の底力を内に忍ばせる。次は君の番だ。立ち向かえよモンスター。
โอ้ เรื่องอาหารอร่อยมันก็จริงแหละครับลองไปที่ร้านศาลาเพลิงเสือดูแล้วกัน
ไม่มีคนเลยนะ
ก่อนหน้านี้ดูเหมือนอากาศจะอุ่นจริงๆสินะ โชคดีมากที่หาเจอได้ไม่ยากนะ
อ๋อ
ขอรบกวนหน่อยนะ
ขอโทษด้วยค่ะ วันนี้ร้านเราปิดแล้วล่ะค่ะ
เข้าใจแล้ว พรุ่งนี้จะเปิดกี่โมงเหรอ
ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะ พรุ่งนี้เองก็คาดว่าจะเปิดทำการไม่ได้
อ๋อ
เพราะต้องใช้ฟืนเป็นเชื้อเพลิงในการสร้างความร้อน ก็เลยทำให้ไม่สามารถเตรียมอาหารได้นะคะ
แบบนี้นี่เอง แต่เพราะมีคนแนะนำฉันว่าที่นี่อาหารอร่อยนะ ยังไงก็ต้องกินให้ได้เลย แค่มีฟืนก็พอแล้วใช่ไหม
มันก็ใช่อยู่หรอกค่ะ แต่ถ้าเป็นตอนนี้คงตัดต้นไม้ไม่ได้หรอกค่ะ แล้วฟืนที่เพิ่งทำออกมาใหม่ก็จะมีควันออกมาด้วย ใช้ทำอาหารไม่ได้หรอกนะคะ อย่างน้อยจะต้องตากให้แห้งประมาณหนึ่งปี
เข้าใจแล้ว ขอบใจมากนะ
เป็นอะไรเหรอยูจิ จะไปที่ไหนเหรอ
เอ๊ะเดี๋ยวครับจะไม่ทานข้าวแล้วเหรอครับ
มีต้นไหนที่พอจะตัดเก็บเป็นฟืนได้บ้างไหม
ไม่รู้เลย ไม่รู้เหมือนกัน
ผมเองก็ดูไม่ออกหรอกนะครับ
ยังไงก็ลองตัดไปดูก่อนก็แล้วกัน เวทมนต์ที่พอจะใช้ตัดไม้ได้ก็ต้อง อัญเชิญขวาน
โอ้
รู้สึกเหมือนจะทำบางอย่างผิดไปแฮะ แต่ก็ช่างมันเถอะ ยังไงตอนเนี้ย ก็ต้องลองดูก่อน เป็นเพราะทักษะการต่อสู้ระดับสูงที่ติดมากับขวานสินะ ทั้งเวทมนต์ทั้ง skill ก็สุดยอดหมดเลยฮะ
ว้าวสุดยอด เรียงสวยมากเลย
ต่อไปก็ตากแห้งสินะ สไลม์ดูดความชื้น skill ที่มีชื่อว่าสไลม์ดูดความชื้นเนี่ยมันคือยังไงเหรอ
ดูดเหรอ ไม่รู้อ่ะ หมายถึงการดื่มน้ำมั้งครับ แล้วน้ำอร่อยไหม
ลองทดสอบดูหน่อยดีกว่า สไลม์ดูดความชื้น
อร่อย ยูจิเหมือนส่วนใหญ่จะแห้งหมดแล้วนะ
เบาขึ้นจริงๆด้วยฮะ งั้นก็ช่วยเก็บฟืนทั้งหมดให้ทีนะ มันค่อนข้างเยอะเก็บได้หรือเปล่า
ไม่มีปัญหา
เบามาก เป็นฟืนที่สมบูรณ์แบบมากเลย ไปได้มาจากที่ไหนอย่างนั้นเหรอคะ
พอจะใช้ทำอาหารได้ไหม
จะเรียกหัวหน้าพ่อครัวมานะคะ
อืม ฟืนมันแห้งเกินไป ถ้าหากฟืนถูกนำความชื้นออกจนหมดเนี่ยมันจะทำให้ไฟที่ออกมาแรงเกินไปซึ่งแบบนั้นก็คงเอามาใช้ทำอาหารไม่ได้
สไลม์เพิ่มความชื้น
ก็ไม่รู้หรอกนะว่าทำได้ยังไงนะ
แล้วแบบนี้ล่ะเป็นยังไง
บอกแล้วไงว่าของที่ใช้ไม่ได้ก็คือใช้ไม่ ฟืนนี่มันอะไรกันเนี่ยฮะน้ำหนักแบบนี้เป็นฟืนที่สมบูรณ์แบบเลยฟืนที่มีความชื้นกำลังพอเหมาะแบบเนี้ยเพิ่งจะเคยเจอนี่แหละราวกับว่าถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำอาหารโดยเฉพาะ รีบไปจุดเตาไฟในครัวเดี๋ยวนี้เลย
ค่ะหัวหน้าพ่อครัว
ไฟกำลังดีเลย ตกลงไปได้ฟืนพวกนี้มาจากไหนกันนะ
สไลม์พวกนี้เป็นคนทำให้นะ
ไม่เห็นจะเข้าใจเลยแต่ถ้าหากมีฟืนแบบนี้จะต้องทำอาหารชั้นเลิศได้แน่
อาหารชั้นเลิศ
มีฟืนแบบนี้อยู่เท่าไหร่อย่างนั้นเหรอ
เออ
ที่มีอยู่ตอนนี้ก็ประมาณนี้แหละ ใช้สไลม์เพิ่มความชื้นเหมือนกับที่ทำก่อนหน้านี้ให้ทีนะ
เข้าใจแล้วล่ะ รับทราบไว้ใจได้เลย
ไม่คิดว่าสลามจะเอามาทำแบบนี้ได้จริงๆเลยอะนะ
ถ้าหากต้องใช้จะไปจัดหาให้อีกรอบก็ได้นะ
<laughs> ดีละทานอะไรสักหน่อยเถอะนะ จะตั้งใจทำสุดฝีมือเลยคอยดู
เชิญค่ะ
มาแล้ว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 
รอนานเลยสินะแองกิสเคียวโทย่างกับผักริเซีย
เนื้อสเต็กกับผักสินะ กลิ่นหอมน่ากินมากเลย นี่มัน เริ่มด้วยสัมผัสรสชาติที่ได้จากความกรุบของเนื้อ ต่อด้วยรสหวานจากผักและรสเปรี้ยวอ่อนๆจากซอสที่ละลายเข้าไปกับไขมันของเนื้อได้อย่างลงตัวจนเกิดเป็นรสชาติที่ล้ำลึกแบบไม่เคยมีมาก่อน ที่มันจะต้องเป็นอาหารที่อร่อยที่สุดเท่าที่เคยทานตั้งแต่มาที่โลกนี้ไม่ผิดนะ ขอบคุณที่เลี้ยงนะ อร่อยมากเลยครับ อร่อยจนอยากจะมาทานที่นี่ทุกๆวันเลยครับ
ที่ขึ้นชื่อของร้านเราจริงๆก็คือการตุ๋นนะเพราะใช้เวลานานก็เลยไม่ได้ทำออกมา
การตุ๋นเหรอ ถ้าอย่างนั้นจะตั้งตารอวันพรุ่งนี้นะครับ
แต่ว่าตอนนี้หากมีแค่ร้านเราที่ใช้ฟืนทำอาหารแล้วก็ ฟืนที่ใช้เป็นเชื้อเพลิงในเมืองก็จะไม่พอเอานะคะ
ถ้าอย่างนั้นแค่ทำฟืนมาเยอะๆก็น่าจะพอสินะ
มันก็ใช่อยู่หรอกค่ะ
ไว้พรุ่งนี้จะมาอีกนะ
อ๋อ
จะว่าไป ฟืนที่ใช้เป็นเชื้อเพลิงเนี่ยจะต้องหามาประมาณเท่าไหร่ถึงจะพอนะ มีแต่คำขอเรื่องฟืนทั้งนั้นเลยฮะ ฉันอยากจะรับทำคำขอนี้
ขอบพระคุณมากเลยค่ะ เพิ่งจะเคยรับคำขอในการจัดเตรียมฟืนครั้งแรกเลยเหรอคะ
เออ
การจะส่งฟืนมายังกิวนั้น จะขึ้นอยู่กับรูปร่างและขนาดค่ะ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นจำเป็นต้องไปทางประตูตะวันออกของเมือง เพื่อขอคำแนะนำในการสร้างฟืนจากคุณโอโรกาที่เป็นผู้ฝึกสอนของที่นี่ค่ะ
นักผจญภัยเหรอ
ผู้ฝึกสอนการผ่าฟืนเฉพาะกิจ
มีคนมาเพิ่มก็ถือว่าช่วยมากเลย เพราะฟืนมีเท่าไหร่มันก็ไม่พอนี่แหละ แถมทั้งเมืองยังต้องใช้ฟืนวันละห้าตันอีกด้วย ทำยังไงมันก็ไม่มีทางทันหรอก
ดูเหมือนสถานการณ์จะค่อนข้างแย่เลยสินะ
เพราะความหนาวที่ไม่น่าจะมานี่แหละ ถึงจะขอให้เมืองใกล้เคียงที่ไม่ได้รับผลกระทบช่วยแล้ว แต่ก็ไม่ได้ผลเลย
หมู่บ้านเมเชียสด้วยเหรอ
หมู่บ้านเมเชียสเหรอ ที่นั่นเมื่อก่อนก็ไม่ค่อยจะมีคนอยู่เท่าไหร่นะ ตอนนี้คิดว่าน่าจะไม่มีใครอาศัยอยู่แล้วแหละ
งั้นคนพวกนั้นเป็นใครล่ะ
แล้วพอจะรู้วิธีทำฟืนหรือเปล่า
เคยทำมาแล้วครั้งหนึ่งนะ ถึงก่อนหน้านี้จะเป็นครั้งแรกก็เถอะ
ถ้างั้นลองทำตามที่เคยทำแล้วกัน เดี๋ยวจะดูวิธีการที่ใช้และช่วยแนะนำอีกครั้งนะ จากที่เห็นคงไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงสักเท่าไหร่ อย่าฝืนเกินไป
เรื่องความยาวของท่อนซุงน่ะเอาประมาณเท่านี้คงน่าจะพอได้สินะ
เออเออเออ
ความยาวสักประมาณสี่สิบเซนพอไหวไหม
เออ
ผ่าจากแนวตั้งเป็นสองส่วนได้สินะ
เออ
แบ่งเป็นสี่ส่วนจากความหนาของต้นได้หรือเปล่า
เออ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว แบบนี้พอจะส่งได้ไหม
อ่า ก็อยากจะแย้งหลายๆเรื่องหรอก แต่ทำออกมาได้ดีเกินคาดเลยไม่มีปัญหาเนี่ย
ขอบคุณมาก งั้นจะใช้พวกสไลม์ทำให้แห้งพอดีด้วยเลยแล้วกัน
เอ๊ะ
อร่อยจังเลย มาดูดน้ำออกไปกันเถอะ
นี่มัน
ขอไปตัดเพิ่มอีกหน่อยนะ
เออเออ
คุณอุโรก้าขอบคุณที่เหนื่อยนะคะ วันนี้มาเร็วมากเลยนะคะ
เพราะได้หมอนั่นมาช่วยแล้ว
อืม
ใช้เวลาเพียงชั่วอึดใจล้มต้นไม้ไปหลายร้อยต้นเลย แล้วก็ทำเป็นฟืน แถมยังใช้พวกสลามช่วยขนฟืนจำนวนมหาศาลนี้มาให้ด้วย
ใช้พวกสลามขน มีคนที่ใช้เวทมนต์แบบนั้นอยู่จริง ๆ ด้วยสินะ
รู้จักด้วยเหรอ
เออ คือก่อนหน้านี้เหมือนเคยได้ยินมาจากในโบสถ์ค่ะ ตามตำนานกล่าวไว้ว่านักปราชญ์ผู้ใช้สัตว์ปีศาจจะปรากฏตัวและใช้สลามช่วยขนของนะคะ
ตำนานเหรอ ป่านหลวงชูไทยอาจจะพอรู้อะไรก็ได้นะ เจอกันคราวหน้าลองถามดูดีกว่า จะว่าไปแล้วตอนนี้ยังมีฟืนที่ถูกเก็บไว้ในสไลม์อยู่ แต่เหมือนที่เนี่ยจะไม่พอเก็บแล้ว เป็นส่วนที่น่าจะใช้ได้ประมาณสามวัน
ส่วนของสามวันประมาณห้าสิบกิโลเหรอคะ
อ๋อ เห็นบอกว่าวันหนึ่งใช้ห้าตันนะ
ฮะเอ่อเออส่วนของสามวันของทั้งเมืองอย่างนั้นเหรอคะ
ยูจิเสร็จแล้วล่ะ สมบูรณ์แบบ
เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ยังมีอีกหรือเปล่าคะ
ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ สไลม์ยังเหลืออีกเท่าไหร่เหรอ
และอีกประมาณครึ่งหนึ่งได้
เออเออ
แต่ว่าก็แค่ส่วนของสามวันเท่านั้นล่ะ ยังมีคำขอให้จัดเตรียมฟืนเหลืออยู่อีกสินะ
ค่ะ การจะทำฟืนมันค่อนข้างหนักมากเลยค่ะ จะไหวเหรอคะ
อ๋อ ถึงขนาดเป็นห่วงกับเรื่องแค่นี้ โลกใบนี้มันช่างใสสะอาดจริงๆเลยนะ
อ่าเสร็จแล้วล่ะ แองกิสเคียวโทตุ๋นรวมกับผักริเซียที่บอกนะ แล้วก็ส่วนของพวกเพื่อนๆคุณก็เนื้อสดๆของเคียวโทรวมกับผลริเซียที่ทำการปรุงขึ้นมาแบบเป็นพิเศษเลยนะเนี่ย
โอ้โห น่าทานจังเลย
ตอบแทนที่ช่วยเมืองอะนะ ได้ยินว่าไปช่วยพวกเขาทำฟืนมาเยอะเลยนี่เนาะ
ถ้าอย่างนั้น อืม พอเอาเนื้อที่ตุ๋นมาอย่างดีเข้าไปในปากก็แทบจะละลายทันทีเลย แต่ว่ารสสัมผัสที่จะขาดไปไม่ได้เลยนั่นก็คือรสกลมกล่อมจากผักที่ผสมผสานกับซุปและท่วงทำนองจากฮาร์โมนีอันยอดเยี่ยมนั้นก่อให้เกิดเป็นซิมโฟนีแห่งปาฏิหาริย์รสชาติอันล้ำลึกเกินกว่าจะจินตนาการได้นั้นคือปลายสุดของแดนลึกลับที่ถูกบิ๊กแบงเรากับว่ารสชาตินี้เกิดมาเพื่อเป็นอาหารของเทพ
มีความสุขจั สุดยอดเลยขอรับ
เพิ่งเคยทานของอร่อยขนาดนี้เลย
ขอเพิ่มอีกชามสิ
ถูกปากสินะถึงฉันจะดีใจที่ได้แสดงฝีมือที่ไม่ได้แสดงมานานแต่ว่า
แต่ว่า
เนี่ยยังไม่ใช่การตุ๋นที่สุดยอดที่สุดนะ
ว่าไงนะ
ที่จริงแล้วในตอนนี้สวนที่ปลูกผลริเซียถูกพวกปีศาจบุกเข้ามาผลริเซียคุณภาพดีก็เลยถูกทานเข้าไปจนหมดนะคะ
เจอแบบนั้นเข้าจะให้ปลูกขึ้นมาตอนนี้เลยก็คงไม่ได้แล้วนะถ้าหากว่าได้ผลริเซียคุณภาพสูงมาก็คงทำการตุ๋นที่สุดยอดได้อยู่หรอก
ปีศาจตัวนั้นมันมีชื่อว่าอะไรเหรอ แบ่งกลุ่มที่จะตรวจจับปีศาจแล้วก็ป้องกันสวนเอาไว้ ออกอย่างละครึ่งที
พวกเราจะเป็นคนปกป้องสวนเอง เจ้าปีศาจเข้ามา พวกเราจะเป็นคนหาตัวปีศาจเองไว้ใจได้เลย
เอาเอาจัดไปเต็มที่เลย
จะพุ่งตัวแล้วนะครับ
เอาให้เต็มที่เลยครับ
ปีศาจที่เป็นเป้าหมายคือกรีนิโบ ถึงจะรู้ว่าอาศัยอยู่ในป่า แต่ก็ไม่รู้ว่ามีจำนวนอยู่เท่าไหร่ ดังนั้นพวกเราห้ามประมาทกันเด็ดขาดเลยนะ
ไม่ต้องห่วงจะจัดการให้ได้เลยถ้างั้นฉันไปทางนี้นะ
ส่วนฉันไปทางนี้
อีกเดี๋ยวก็คงหาตัวเจอแล้วขอรับ เจอตัวแล้วล่ะ อยู่ตรงนี้แล้ว มาจัดการกันเถอะขอรับ
เอาให้ร่วงไปเลย
จะพยายามเต็มที่ครับ
งานเข้าแล้วล่ะขอรับ
แย่แน่แย่แน่
รีบใช้เวทมนต์เร็ว
ไม่ไหวไม่ไหว กระสุนเพลิง
เป็นไงล่ะรู้ซึ้งถึงพลังของพวกเราหรือยังเฮ้ย
นี่มาทานผลที่เซสันอร่อยไปหมดแบบนี้ยกโทษให้ไม่ได้
เจออีกตัวแล้วทางนี้ก็ด้วยครับ
เจอพร้อมกันสองตัวเลยล่ะ
จัดการไปประมาณห้าสิบตัวเองเหรอเนี่ยดูเหมือนจะหาไม่ค่อยเจอเท่าไหร่เลยฮะ
ยูจิในป่ามีอะไรแปลกๆอยู่ด้วยล่ะ
ดูเหมือนลูกบอลเลยนะขอรับ
อ๋อ แม้แต่ไดรแอสก็ไม่รู้เหรอ
อืมไม่เคยเห็นเลยอ่ะแต่ว่าก็รู้สึกได้ถึงพลังเวทนิดหน่อยนะ อ๋อ
โอ้เริ่มเป็นสีดำแล้วนะขอรับ
นี่มัน
เหมือนจะดูดซับพลังเวทด้วยอะนะ
พรแห่งมังกรสินะ
อ๋อ
ไม่แน่ว่าหินก้อนนี้อาจจะกลายเป็นหินเวทต้องสาปก็ได้นะ
ก็อาจจะจริงสิเพราะหินที่ดูดซับพลังเวทไป พลังเวทที่อยู่แถวนี้ก็เลยเหลืออยู่น้อยมากสินะ
ดูดซับพลังเวท ถ้าหากพลังเวทน้อยลงก็จะทำให้หนาวขึ้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะ กลับกันถ้าหากเวทมนต์มากเกินไป ที่นี่ก็จะร้อนเหมือนภูเขาไฟเลยล่ะ
สรุปคือความหนาวเกิดจากหินก้อนนี้เองสินะ แล้วหินเนี่ยมันเกิดขึ้นเองหรือเปล่านะ
ไม่หรอก เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นน่ะ เพราะมีพลังเวทของคนอื่นที่ไม่ใช่ของยูจิเหลืออยู่
ยังไงก็ต้องชำระล้างก่อนละ แล้วค่อยหาตัวคนร้ายเอาทีหลัง กางอาคมเวทมนต์ คลายคำสาปณบัดนี้
ว้าว
สลามทุกตัวช่วยตามหาหินก้อนอื่นที่เป็นแบบเดียวกันให้ทีนะ
ฮ่า
ภาพจำลอง หินเวทมนต์ที่ชำระล้างไปแล้วตอนนี้มีทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดก้อนเท่าที่ดูเหมือนจะขยายขอบเขตออกเป็นวงกลม การคิดว่าจุดศูนย์กลางจะมีอะไรอยู่ก็คงไม่แปลกเท่าไหร่หรอก จากที่ดู น่าจะแถวๆนี้แหละ สลาม พอจะสัมผัสอะไรได้บ้างหรือเปล่า
เออ ก็ปรับปกติ ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยขอรับ
จริงอยู่ที่มันดูปกติ แต่ยังรู้สึกว่ามีบางอย่างที่ผิดปกติอยู่ในป่าอยู่ดี มันไม่ใช่ระดับที่จะเทียบใบไม้จากต้นไม้หรือหิมะที่ตกลงมาแล้ว เหมือนจงใจจัดวางต้นไม้จำนวนมากให้ดูกลมกลืนจนไม่สะดุดตา เพื่อปิดบังบางสิ่งบางอย่างเอาไว้
ยูจิเป็นอะไรเหรอ
นึกอะไรออกแล้วอย่างนั้นเหรอ
ในป่าแห่งนี้มันดูแปลกๆทุกคนช่วยถอยออกไปจากบริเวณรอบๆนี้หน่อยนะ ลาวูฟไปช่วยพวกสไลม์ให้ถอยออกมาที
รับทราบครับ
จ้าเข้าใจแล้วล่ะ
ยูจิคิดจะทำอะไรอย่างนั้นเหรอ
ว่าจะทำลายป่านะ ไรแอสไม่พอใจหรือเปล่า
อ๋อ อืม ไม่เป็นไรถึงแม้ว่าป่าจะหายไปยังไงถ้าเวลาผ่านไปสักวันก็จะกลับมาเหมือนเดิมแต่ถ้าเป็นหินเวทมนต์ต้องสาปถึงเวลาผ่านไปนานแค่ไหนก็ไม่มีทางรู้เลยว่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้หรือเปล่า
ดีถ้างั้นลุยแล้วนะ จงแผดเผาเพลิงแห่งการดับสูญ
อ๋อ นี่มัน
เหมือนจะเป็นทางเข้าไปเลยนะ พวกเราลองเข้าไปกันดูดีไหม
เอาจริงเหรอครับเนี่ย
ยูจิรู้จริงจังมากเลยทำเพื่อเมืองแห่งนั้น
เออ นอกจากช่วยเมืองแล้วก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งด้วยนะ
อืม
อาหารอร่อยไงล่ะ ตอนที่ห้าหนาวๆแบบนี้ดูเหมือนจะแย่อยู่นะ
ご飯だよ。
友達たくさん連れてきたよ。
マジまであと一歩のとこで笑顔
空腹で力がねえ、イカチマモノがゼロゼロ。
マジパネマジパネや
ここはこの手しかないですぞ。
そんなのあったっけ。逃げるんだよ。
しかし回り込まれてしまった。
全滅するとは何事か。
勇者たちよ立ち上がれ。火力インフレ増強や。噛めば噛むほど超開
強みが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 出るぞ。
いただいときましょう。
ご飯だよ。ようやくありつけた。ご飯がおいしいね。洞窟でも迷いの森でも甘く満足自然のバイキング。お腹が空いては戦ができないね。行くぞが大攻撃だ。とびきりマジカル強いやつだ。血を先火を吹け。百人力の究極も魔力と程度の宝石の終焉の豪華で一網打尽だ。
そういう夢を見たんだね。
ご飯だよ。ダダダダ。
เกิดใหม่เป็นสไลม์ในต่างโลกตอนต่อไป
เอาละเอาละตอนต่อไป
ต้องเข้าไปในที่ที่น่ากลัวด้วยแหละขอรับเอ๊ะ
พวกน่าสงสัยอยู่เยอะมากด้วย
แถมยังทำเรื่องน่าสงสัยเอาไว้เยอะด้วยนะขอรับยังยังงั้นเหรอ
แต่ว่าไม่ต้องห่วง
เพราะพวกเรามียูจิอยู่ด้วยยังไงล่ะขอรับ
ใช่เพราะว่าพวกเราจ้า
ดำดิ่งลงไปในหมู่บ้านที่น่าสงสัย
แล้วพวกเราจะไหวกันหรือเปล่านะ
ไม่รู้เหมือนกันนะขอรับเอ๊ะ